กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยของเล่นของใช้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชุดบูรณาการปฐมวัย สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ มีเหรียญ1บาทอยู่5เหรียญ เท่ากับเงินกี่บาทคะ เท่ากับ5บาท เก่งมากๆเลยค่ะ หรือแทนด้วยเหรียญ5บาท1เหรียญก็ได้นะคะ เหรียญ5บาท2เหรียญ เท่ากับเงินกี่บาทคะ เท่ากับ10บาท เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หรือแทนด้วยเหรียญ10 1เหรียญก็ได้นะคะ เหรียญ10บาท2เหรียญ เท่ากับเงินกี่บาทคะ เท่ากับ20บาท เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หรือแทนด้วยแบงค์20 1ใบก็ได้นะคะ มีเหรียญบาทอยู่5เหรียญ และเหรียญ10อยู่1เหรียญ เท่ากับเงินกี่บาทคะ เท่ากับ15บาท เก่งมากๆเลยค่ะ มีเหรียญบาทอยู่5เหรียญ เหรียญ5บาท1เหรียญ และเหรียญ10บาท1เหรียญ เท่ากับเงินกี่บาทคะ เท่ากับเงิน20บาท เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ มีเหรียญ5อยู่2เหรียญ และแบงค์20 1ใบ เท่ากับเงินกี่บาทคะ เท่ากับ 30 บาท เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำกิจกรรมที่ 4 ของเล่นของใช้มีหลายราคา ให้เด็กๆนับจำนวนของเงิน แล้วเขียนตัวเลขจำนวนเงินลงในช่องว่างนะคะ แล้วโยงเส้นจับคู่จำนวนเงินกับสิ่งของที่มีราคาเท่ากันค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปผลงานส่งเข้ามาใน LINE หรือแอปพลิเคชัน BK Learning ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ